หว่านแล้วจ้าพี่น้อง ข้าวเขาเจ้าสองข้างทางเขาเจ้าหว่านแล้ว เขียวงามดี ฝนตก พาไปเที่ยวเด้อ เบิ่งเอาเด้อวิว มันกะวิวไฮ่นา เขาเจ้าเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเนาะ พาชมวิวข้างทางเด้อพี่น้องเอ้ย ไปธุระก็เลยได้วิวงามๆ มาให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ เบิ่งแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง วิวงามบ่ ข้อยก็ว่ามันงามโลดเด้ แดดข้อยก็ถ่าย แดดปานใดข้อยก็ถ่าย พี่น้องเอ้ย เบิ่งเขาว่าข้อยบ้า ข้อยถ่ายรูปนำข้างทางพี่น้อง เบิ่งข้อยก็ถ่ายวิวงามๆ สองข้างถนนมาให้หมู่เจ้าเบิ่ง เขาเจ้าหว่านข้าวแล้ว บางหม่องก็เขียว บางหม่องก็มีน้ำ บางหม่องก็ทันได้มีน้ำ แต่ว่าข้าวขึ้นแล้ว ข้าวเขียว ฝนตกแฮง แบบฝนตก แต่ว่ามื้อนี้ฝนบ่ตก ขี้ฟ้าเต็มท้องฟ้าขาวว่าสัวเลย แต่ว่ามันก็บ่แน่ มันก็มีหม่องมืดหม่องแจ้ง มันอาจจะตก ไปในเมืองพี่น้อง ไปเที่ยว ไปธุระจ้า ก็เลยได้วิวงามๆ ข้างทางมาให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ ก็มีเสียงลมเสียงหยังแหน่ พี่น้องก็อดสาเบิ่งเอาเด้อ มือใหม่ค่ะ มือใหม่หัดถ่ายเด้อ เบิ่งโลด ซึ่งซอยข้อยเบิ่งแหน่ วิวก็งามงาม ข้าวเขาเจ้าหว่านหมดแล้ว เขียวหมดแล้วพี่น้อง ทางข้อยทันได้เขียวดอก ฮอดแต่หว่าน มันก็แล้วบุญแล้วงาน เขาเจ้าก็ฮอดแต่หว่าน อันนี้แหม เขาเจ้าหว่านขึ้นแล้ว ยาวแล้ว เหลือแต่น้ำมา เขาเจ้าสิใส่ปุ๋ยหั่นล่ะ เบิ่งดู ออนซอนข้าวเพิ่นคัก น้ำก็ใกล้สิเต็มปากบ่อ ถ้าเต็มปากบ่อน้ำก็ท่วมแล้ว บัดก็ได้หว่านกล้า เอ้ย หว่านปุ๋ยแล้ว เว้าผิด <laughs> เว้าผิดพี่น้อง เขาเจ้าก็สิได้หว่านปุ๋ยละเด้อ พุ้นน่ะ เขียว สองฝั่งข้างทางนี่เขียว ผีเสื้อก็บินว่อนเลยพี่น้อง ข้อยว่าสิเอาอันถ่ายเอาผีเสื้อมาให้หมู่เจ้าเบิ่ง มันก็ซูมบ่ได้ งามงาม โตเขียวๆ หั่นแหม บินนำข้างทางหั่นแหม ข้อยว่ามันสิได้ผีเสื้อมาให้หมู่เจ้าเบิ่งเนาะ บ่ได้ บ่เห็นแหม มันก็บินผ่านข้อยอยู่ แต่ว่ามันบ่เห็นแหม อุ้ย เสียดาย ออนซอน บินงามงามพี่น้องเอ้ย งามคัก เอาวิวงามๆ วิวสวยๆ มาฝากพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้อง เบิ่งค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อ ถึงสิไร้สาระ มันก็มีอยู่หั่นล่ะจ้า บางหม่องนี่เขาเจ้าหว่านทันได้แล้ว หว่านแล้ว แต่บ่ทันได้ขึ้น มันก็มีเป็นพักเป็นตอนพี่น้อง ฝั่งนั้นเขียวแล้ว ฝั่งนี้ทันได้ขึ้น น้ำมาบ่ทั่วกัน ฟ้าฝนตกบ่ทั่วฟ้า ตกบางหม่องตก บางหม่องบ่ตก พี่น้อง บางหม่องหม่องแห้ง บางหม่องก็หว่านเขียวแล้ว บางหม่องก็ทัน